สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านจังหารครับ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้นะครับ มาเบิ่งหมอลำฟรีสอดแจ้งนำกัน
ผู้บริหารแล้วก็
ทีมงานซานเล้าบันเทิงซานเล้าบันเทิงศิลป์
ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ รับสวยงามมากครับ เพื่อเรา
ต้นดอกเงินเพิ่นกำลังแห่เข้าวัดนะครับ
ถวายต้นดอกไม้กันพร้อมๆกัน
หลายแล้วได้เบิ่ง
ก็ขอกราบเรียนเชิญรูปเหมือนพระเดชพระครูนะครับ
บรรยากาศหน้างานนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นงานแห่ต้นเงินนะครับหลวงปู่
ด้านนี้ก็เป็นลูกบอลพาโชคนะครับนะยี่สิบบาทครับ
อ๋อมี
พัดลมก็ยี่สิบ
มีอะไรนะมีสอยดาวด้วย
ครับ จักรยานก็ยี่สิบครับหม้อหุงข้าวก็ยี่สิบครับปั๊บวิทยุทรานซิสเตอร์
สอยดาวนะครับมีสอยดาว
ก็ ครับ
ทีมงาน
เรียนเชิญนะครับ
พระเอกนางเอกนะจะได้ออกมา
ไปเรื่อยครับ
หน้าสอยดาวนะครับ
ยี่สิบบาทครับ
แต่ไม่รู้ว่าเซตไหนนะครับมีสามเซตปีนี้นะครับได้ออกมากันทุกคนเลยนะครับ ลูกบอลมหาโชคอืม
ลูกบอลมหาโชค
นะครับบรรยากาศหน้าเวทีนะครับสำหรับ
มหาโชคราคายี่สิบบาทมีทั้งจักรยานตู้เย็นพัดลมนะครับ
โอ้ยเสียเสีย
และศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาวันนี้
กล้องกล้องอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จหน้ากล้องก่อน
ขอเชิญนะครับ
บ่ต้องย่านกล้องบ่สดกล้องบ่สดกล้องบ่สด
วางได้
แล้วต้องหาแสงต้องหาแสงดิ
ต้น
เดี๋ยวไป
มามาคอนเทนต์ยังว่ามา
บ่มีคอนเทนต์หยังนี่เฮาถ่าย YouTube
ว่าว่าว่า
เฮาถ่าย YouTube ให้ภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างาน เออ เอาบอกกันน่ะ
เมื่อนี้เล่นอยู่
เขาบอกจังไดเขาบอกจังไดเปิดหัวคิวบอกจังได
สวัสดีครับนี่หมอลำแฟนแฟนเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์วันนี้ก็อยู่ที่หน้างานด้วยครับเด้อบ้านจังหารตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะครับเรียนเชิญพี่น้องปีที่สองคือปีที่สามปีที่สามของซ่านเรามาวัดนี่ปีไก่กับมา
ไก่ว่าเอ้าสัมพ่อคุณคุณ
เออกับมาปีไก่ปีไก่เขาเขาตั้งอยู่หน้าศาลานะครับ
ไป
ถวายรูปเหมือนนะครับ
เวทีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เวทีพร้อมแสดงแล้วเวทีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ พร้อมแสดงกับทีมงานสารบันเทิงศิลป์นะครับ ระบบเสียง ระบบ
สิเว้าหยัง
ไฟ ระบบ
ยี่สิบบาทครับ
ตางๆนะครับขึ้นแล้วนะครับวันนี้
ลูกบ่อลพาโซ่ครับจักรยานก็ยี่สิบบาท
ถือว่า
ตู้
เวียนมาหลังจากที่พักไปนานนะครับ หลังจากที่พักไป เจ็ดแปด มื้อนะครับ ทีมงานก็กลับมาทำการแสดง
ผักยี่สิบบาทครับ
นะครับ แล้วก็
ครับผม
เล่นแล้วมื้อนี้นะครับ กับพักอีกนะครับ เจอกันอีกวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ครับ ทีมงานสำหรับบันเทิงศิลป์นะครับ พักหลายมื้อนะครับ ช่วงนี้ก็ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ รับทราบกันไปนะครับ ว่าแล้วแต่สถานการณ์บ้านเมืองเฮา นะฮะ อ๋อ อันนี้รถอะไรเนี่ย อ๋อ รถลำโพง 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 ล็อกรถก่อน อันนี้รถลำโพง วันนี้มี ปิงปองนำโชคหรือเปล่า
มีมีแต่ว่าไม่ยังไม่ได้เข้าไป
เซตไหนต้องแจ้งนะครับ
เขายังไม่ได้แจ้งเลยวันนี้
ฮะ
รอก่อนนะครับ
ต้องรอเขา ชวนให้เราไปเหรอ
ใช่
อ๋อ ถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่ไปเหรอ
ใช่ เรา เราต้องรออย่างเดียวแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปที่นี่
แล้วอยู่เซตไหนแล้วจำไม่ได้เลย
ตอนนี้มันสลับแล้วเพราะว่าคิวบางทีคิวเพลงมันก็เปลี่ยนแล้วไง ถ้าเราไปปิงปองก่อนเราจะเพลงแรกเราขึ้นทุกคนน่ะ มันจะได้ไหมล่ะ ขึ้นทุกคนหมดเลย มันก็ต้องรีบกลับมาเปลี่ยนชุดใช่ปะล่ะ
ใช่สิ ชุดเพชรด้วย
เออ นั่นแหละ แต่เขายังไม่แจ้งมา ไม่แจ้งเราก็ยังไม่ต้องยังไม่ต้องถาม
เหรอไม่แจ้งก็ไม่ไปเหรอ แต่ว่าถ้าแจ้งเรารีบแจ้งหน่อยนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่า มันต้องได้เตรียมตัวไง
โอเค
อ๋อ เพิ่น พี่เก้งอันนี้เป็นงานอะไรนะ
หึ
วันนี้เป็นงานอะไรนะ
งานกฐินผ้าป่า
อ๋อ งานกฐินประปาถวายหลวงปู่
แม่นเพิ่นแห่มา
หลวงปู่เห็นป้ายหลวงปู่แปดสิบสอง อายุแปดสิบสอง แปดสิบสอง อายุเพิ่นหรือว่าพรรษาเพิ่น
พรรษาเพิ่น
แปดสิบสองพรรษาเลยเหรอ ป๊าด
เดี๋ยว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  ครับพ่อนะ
แปดสองเลยเลขเล่ามาแรงซื้อแปดสอง อันนี้ของใครเนี่ย ของน้องๆแดนเซอร์ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์เราก่อนว่า ใกล้เสร็จหรือยังนะครับ
ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ดูเต็นท์ดีกว่า แต่ลอตเตอรี่เยอะมาก แสดงว่าวัด จำไม่ค่อยได้ว่าแต่ละปีเรามาวัดนี่แบบ วัดใดวัดใดแน่จักปีแน่จั่งซี้นะ ทำไมไม่ล็อกอ่ะ น้องแต่ น้องแต่เป็นไงบ้าง เสร็จยัง
เหลือแค่ยกลังค่ะ
น้องกระแตเหลือ เหลือยกลังนะครับ ไปเอาชุดกับพี่ก้อยมานะ ชุดเพชรกับพี่ก้อย มันต้องกางสิทุกมื้อเดะแต่มันจั่งสิกว้าง บ่ มันเฮ็ดได้ มึงเฮ็ดเลย เฮ็ดได้อยู่แล้ว ไม่ได้ได้ไง สถานที่แบบกว้าง ทำไมไม่ล็อกอ่ะ โห คือบ่พับ นะครับ บรรยากาศของเรา พี่น้องครับ มาเฮ็ดบุญนำกันครับ ถือว่ามาม่วน มื้อแลงครับ ได้มาทำบุญด้วยนะครับ
ครับขอขอบคุณมากนะครับ
มี ปิงปองนำ ปิงปองนำโชค โอ้ รางวัลเพิ่นหลายนะครับ ลูกบอลมหาโชค
ครับ ทำบุญครับ
นี่ ลูกบอลมหาโชค
หนึ่งแปดเบอร์สิบแปดครับ
เฮ้ย
เบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปด
ไปตักปิงปองดีกว่าเนาะ
ครับสอบใหญ่เลยครับครับเบอร์สิบแปดครับ
ไปตักปิงปองอ่ะ
เอาไปคนถูกต้องไหม
หาเงินไปตักปิงปองก่อน
ครับเบอร์สิบเอ็ดครับออกมาแล้วครับเบอร์สิบเอ็ด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน
สอบใหญ่เลยครับ อ่ายาซ่าครับ
คลิปหน้า นะครับ โดนๆเทื่อได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สิบเอ็ดครับครับ
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็เจอกันงานวันที่ยี่สิบสอง
เบอร์ศูนย์ไข่เป็ดครับไข่ไก่ครับ
หลังจากวันนี้นะครับ กับพอกันวันที่ยี่สิบสอง อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอบ้านเข้า นะครับ จังหวัดชัยภูมิ สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ เอ่อ บ้านจังหารนะครับ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับออกจากในเมืองบ่ไกลนะครับออกจากในเมืองไม่ไกล
ศูนย์ศูนย์ ไข่ครับ
นะครับ ก็
ครับ
มากันได้นะครับมามาชมกัน
ขอขอบคุณมากครับ
มาเฮ็ดบุญนำกันนะครับ
ผู้ที่มาจากลูกบอลปลาโชคครับ
มาเฮ็ดบุญ มาเบิ่งหมอลำ ซานเล้าบันเทิงศิลป์
ผู้ช่วยอุดหนุนนะครับ
นะครับ โอเค เจอกันใหม่ครับ